สวัสดีนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อยู่กับผมนะครับช่อง 62 FGH นะครับผมใครที่เข้ามาก่อนเริ่มคลิปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราก็จะมารีวิวโปเกมอนที่มีชื่อว่ามอนสเตอร์ใต้ทะเลนะครับ หรือไคโอกาใต้ทะเลนะครับร่างมาสเตอร์นั่นเองนะครับผมโอเค อย่างแรกเลยนะครับวิธีนะครับที่จะได้มอนสเตอร์ใต้ทะเลมานะครับก็คือ1นะครับเก็บชิปเก็บเศษชิปทองนะครับ10,000นะครับผมโดยไอ้พวกตัวมิวทูเกาะพวกอะไรพวกเนี้ยมันก็จะได้แค่มันเก็บแค่5,000พอ แต่อันเนี้ยมันรอไปมือหนึ่งเลยนะคือเยอะมากนะครับผมแล้วก็วิธีที่ซ่องก็คือจากเขตจับนะที่มันให้มาจับอะที่ทางเกมก็ที่จะให้มาจับนานๆทีนะครับอูนานมากไปให้มาจับ โอเค ไม่พูดรับทำเพลงกันนะครับโดยคุณสมบัตินะครับ ก็ใช้เป็นอะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ถึกและก็แรงนะครับที่ผมใช้ก็จะเป็นนะครับนี่ครับดูดนะครับเมื่อต่อสู้จะโจมตีเดี่ยวเข้ามาใกล้มีพ่นซ้ำ turn นะครับ ก็คือโปเกมอนโจมตีเดี่ยวเข้ามาใช่ไหมมันก็จะตีล็อกเข้ามาที่ไคโอกาของผมนะครับแล้วก็นี่นะครับคือเมื่อโจมตีระยะใกล้นะครับ จะมีโอกาสทำให้ศัตรูติดพิษด้วยนะครับก็ อันนี้ช่องซ่องก็แล้วแต่คนจะใส่แล้วนะครับ อันนี้ก็รีได้เท่านี้นะครับ เพราะว่าที่รีหมดนะ แล้วก็ช่องหนึ่งผมใช้เป็นอันนี้นะครับ ส่วนที่เข้าฮีใช้กันก็อันไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่คนจะใช้เลย อันนี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวเองตัวมันฮิวแรงอยู่แล้วนะครับ มันฮิวแรงมากๆเลยแหละ แล้วก็ถึกมาก โอเค โอเค มาที่ skill กันเลยดีกว่านะครับ เอ้ย ที่ skill หรือที่อาวุธก่อนดี อาวุธก็ได้นะครับ อาวุธที่ใส่นะครับก็แล้วแต่คนจะใส่นะครับถ้าจะแนะนำนะครับ ก็มีประมาณ2อย่าง ที่แนะนำให้ใส่ก็คือนี่นะครับ อันนี้ใส่ข้องธาตุน้ำเพิ่ม damage แล้วก็แอปเปิลนี่ กินข้องเรือจะให้พีเพิ่มเยอะขึ้นอีกเพิ่มเยอะมากๆเริ่มรีวิว skill ดีกว่านะครับ Ancient Totem นะครับ ก็คือในการต่อสู้นะครับไคโอกานะครับ ก็คือจะมีพลังงานนะ ทุกๆสัญลักษณ์พลังงานเนี่ยจะเพิ่มไอ้5% Def กับ Special Def นะครับเนี่ยไงเพราะมันเลยบอกไงว่าตัวนี้มันเลยถึกมากๆนะครับ เพิ่ม Special Def และหลบหลีกแล้วก็ Endure นะครับให้ตัวเองนะครับ และเพิ่มไอ้5% damage นะครับที่สร้างได้เมื่อจบแต่ละ turn นะครับฟื้นฟู HP อีก 5%นะโอ้โหคือเพิ่มเยอะมากเลย คือแต่ละ turn เพิ่มอีก 5%เพิ่มอีกแล้วก็เพิ่ม def อีก แล้วก็ไอ้พ่นพลังงานเนี่ยมันจะซ้อนไอ้มีพ่น7 turn นะครับซ้อนท้ายทับได้ 7 ครั้งนะ ก็คือถึกๆ แล้วก็ฮิวแรงๆไปเลยนะครับใน แล้วก็ในการต่อสู้นะครับเพิ่ม 10% Special ATK แล้วก็โอกาสติดขีให้เนาะ แล้ว skill เป็น skill ธาตุน้ำนะครับ Crushing นะครับผมก็จะเป็นดูดซับ buff และผลพิทักษ์วิญญาณของเกาะของเป้าหมายนะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็คือทะลุ ดูดซับ buff ผลพิทักษ์ผู้วิญญาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะทะลุโล่ป่ะ หรือเรื่อยๆยังไง เดี๋ยวค่อยไปดูในเกมอีกทีนะครับ แล้วก็สร้าง damage เป็น Special ATK ธาตุน้ำเนาะแล้วก็ คือก่อนที่จะโจมตีตัวเองจะมีพลังงานโจมตี พลังงานนะครับโจมตีแล้วจะฟื้นฟูความโกรธทั้งหมดนะครับ ใช้ skill นี้ โจมตีต่อเนื่องหนึ่งครั้ง cooldown 4 turn นะครับ ใช้ skill นี้ทีเดียวความโกรธเต็มหลอดเลยนะครับ แล้วก็เป็น skill ธาตุน้ำแข็งนะครับ skill ไอ้ Freeze Wave สักอย่างเนี่ยครับ จะเป็นการสร้าง damage Special ATK ธาตุน้ำแข็งเนาะ ก่อนที่จะตัวเองจะโจมตีมีพลังงานไอ้นี้แหละไอ้ Freeze Wave สักอย่างเนี่ยจะลบล้าง และลด damage ธาตุน้ำของ skill สถานะอะไรสักอย่างไอ้ Desolate Land เนี่ยจะทำให้ไร้ผลถาวร มันคืออะไรไม่รู้ไม่เข้าใจอะตัวนี้ แล้วเป็น skill ธาตุ skill นี้ นี่นะครับก็เป็น skill ไร้ธาตุนะครับ สร้าง damage ไร้ธาตุ Special ATK ไร้ธาตุ ก่อนที่ตัวเองจะมี พลังก่อนที่โจมตีตัวเองจะมีพลังงานสองอย่างทุกๆ10ความโกรธจะทำให้ตัวเองเพิ่ม damage นะครับ 25%นะสูงสุดซึ่ง 250 นะครับ ถ้าสังหารด้วยไอ้เนี่ย ท่าเนี้ยก็คือจะได้ตีเบิ้ลนะอีกทีหนึ่งนี่ท่านี้ แล้วก็เป็น ultimate นะครับ ก็ จะ ทำเป็น damage Special ATK นะครับธาตุน้ำเนาะตาม Special ATK และ 21 25%ของ HP เนาะ จากค่าสูงสุดของตัวเองนะก็คือโจมตีตามSpecial ATK และ HP นั่นเอง แล้วก็ ที่สร้างตาม HP จะเพิกเฉยการป้องกันเนาะคือการป้องกันและมีโอกาสติดขีค่อนข้างสูง ก็คือทะลุ def มั้ง ใช่ปะทะลุ def ก็ Special Def แล้วก็โอกาสขีค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าสังหารด้วยท่าเนี้ย มอนเตอร์ทะเลจะฟื้นฟูความโกรธทั้งหมดนะครับ ก็คือความโกรธจะเต็มหลอดเลย สามารถจีโจมตีโปเกมอนบินดำน้ำเจาะดินแล้วก็ติดพ่น Shadow Force ได้เนาะ ส่วน skill Z นะครับ skill Z ก็คือ ulti จะเพิ่มเป็น อะไรมา ulti จะเพิ่มเป็นขออ่านก่อนนะครับ เพิ่มเป็นติคิ โอกาสขีอันนี้ โอกาสขีสูงใช่ไหมครับพอกด skill Z โอกาสติขี100%เลยนะ ส่วน skill นี้ ต่างจากเดิมยังไงก่อน โอเค ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ skill นี้ โอเค skill นี้ถ้ากด skill Z นะครับก่อนที่จะโจมตีจะลบล้าง buff และสะท้อน debuff ทั้งหมดนะครับ มีผลซ้ำ turn เนาะ เป็นของ skill Z นะครับ แล้วก็ skill Z ของ Crushing นะครับ จะดูดซับ buff ผู้พิทักษ์วิญญาณก็เป้าหมายนะครับ ปึ๊บปึ๊บเหมือนเดิมหรือเปล่าฟื้นฟูความโกรธทั้งหมด อ๋อท่านี้ตอนแรกจะ เหมือนเดิมนะครับ แต่จะเพิ่มก็คือเป็น สามารถโจมตีโปเกมอนที่บินดำน้ำเจาะดินและจะติดพ่น Shadow Force ได้นะครับ โอเค ไปกันในเกมเลยดีกว่า โปเกมอนที่จะใส่ไปก็เอาไปตัวเดียวก็พอ ค่าพลังเท่าไหร่อ่ะ2.5 ล้านลองหาตีกัน4 ล้าน 2เลย น่าจะไหวชิวนะครับ ใช้เป็น skill หนึ่งนะครับ ทำให้ความโกรธมันเยอะนะครับ นี่นะครับความโกรธเต็มหลอดเลยโอ้โหเป็นไงเลือดเด้งยังเยอะ แล้วก็ใช้เป็น skill นี้นะครับ Double Splash ใช่ไหม คือ damage หลายธาตุนะ ก็คือยิ่งความโกรธเยอะ ทุกๆ 10%ของความโกรธอ่ะ ก็คือ จะเพิ่ม damage ให้มากถึง 25%เลย สูงสุดถึง 250 อันเนี้ย skill เนี้ยคือน่าจะ ทีเดียวยูนว่าตายเลย อุ้ย ไม่ตายเหรอ ถึกนะเนี่ย แล้วก็ skill นี้นะครับ ก็คือ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ ลบล้าง damage อะไรที่แกลบล้างพ่น damage ของธาตุน้ำของ skill สถานะ Desolate Land เนี่ย นี่คือ passive ซ้อนทับ7ครั้งนะครับ ใช้เป็น skill สองรอบแล้วกัน ใช้เป็น skill หนึ่งไปนะครับ ความโกรธเยอะเราตีแรงเนาะ แล้ว ulti skill Z ไปเลยนะครับ น่าจะตายให้หมดเลย โอเคเคเดโอไม่ตายเวลาจะตายแทนนะเนี่ย โอเค เห็นไหมนะครับ เมื่อกี้ใช้ ulti นะครับ ulti มาอีกรอบก็คือตัวนี้คือความโกรธคือฟูฟูนะ อยากให้รีวิวตัวอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปห้ามารีวิวนะครับผมให้ดูนะ โอ้อ๋อยังไม่ทำไปล้างน้ำนั่นเองนะครับ ก็คือ วิธีการเล่นนะครับเล่นง่ายๆเลยนะครับ ไคโอกามาสเตอร์นะ คือใช้ท่านี้ก่อนให้ความโกรธมันเต็ม แล้วก็ใช้ ultimate ไปเลยก็ได้นะ แต่ผมจะใช้เป็นท่านี้เพื่อในเมื่อความโกรธมันเต็มใช่ไหมก็คือใช้ท่านี้มันจะแรงมาก นะ แต่ถ้าเกิดใช้ skill ultimate ฆ่าได้ก็คือจะความโกรธจะเพิ่มขึ้นนะ ก็ลองดูใช้ ulti skill Z ไปบึ้มเนี่ยความโกรธเต็มอีกแล้วเลือดฮิวรัวๆถึกมาก ใช้เป็น skill ซ่องมันนะครับปั๊ม หลักๆก็คือสำหรับผมนะครับก็จะเป็น skill นี้ skill นี้ skill หนึ่งนับเป็น skill หนึ่งนะครับแล้วก็ skill ไอเนี่ย skill 3เนี่ยให้ความโกรธมันเต็มแล้วก็ตี นี่ขึ้นไม่ได้ตีลอยไม่ได้ ชั้นตีไปเลยก็ได้นะครับ ตายโคตรแรง อะไรมันแรงแบบ แรงมากเลยนะผมพูดถึงอะตัวเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าตัวมันก็แพงเหมือนกัน แรงแล้วก็แพงเช่นกันมันใช้ชิปทองตั้ง10,000อะพูดถึงอะเนาะ โอเคคลิปนี้ก็จะรีวิวอะไรเพิ่มนะไม่มีแล้วมั้ง ไม่มีแล้ว โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับไคโอก้ามอนสเตอร์ใต้ทะเลนะ แล้วหน้าตาทีมถ้าจะใส่จริงๆนะทีมที่ผมเล่นก็จะเป็นทีมหน้าตาประมาณนี้ damage เวอร์ไอตัวนี้ไปล่อให้ซ่องตัวนี้โจมตี broken อยู่แหละ ไม่แน่ก็ประมาณทีมนี้ก็ได้นะครับ ก็เป็นพาวเกียร์ ร่างแดงนะ ก็ได้นะครับผม เป็นวันธาตุน้ำตัวไหนอีกว่า เคไม่ คิดไม่ออกอะ ประมาณนี้แล้วกันนะ ทีมน้ำ นี่ก็เล่นได้ หรือไม่ก็นี่ แล้วก็เป็น นี่แล้วก็ไว้ก็ได้ไม่แน่ก็เป็นแบ็คก็ไว้ ได้หมดนะครับพวกธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งเนาะ แต่ถ้าผมเล่นกันช่วงประมาณ late ก็ไม่น่าเล่นไคโอก้ากันแล้วเข้ามาเล่นไคโอก้ากันนะ ก็จะเป็นพวกตัวตีไปเลยก็ได้ เนี่ยอย่างเช่นผมเล่นเป็นทีมเนี้ย นี้เลยก็ได้ แบบละเมียดเวอร์ไปเลย โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนเนาะ ใครที่อยากให้รีวิวตัวอะไรก็คอมเมนต์เพิ่มมานะครับก็คอยคลิปนี้คนดูเยอะๆแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม